โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ในช่องพัชชานนท์สตูดิโอนะครับวันนี้ <coughs> ดึกแล้วประมาณ2 ทุ่มกว่า2 ทุ่มกว่าเนาะ วันนี้นะครับก็จะมาใส่โค้ด Robux นะคะที่เว็บนี้เลยฮะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนะครับเนาะ แล้วมาใส่กันเลยนะครับ วิธีใส่นี้เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ นี่ ใส่ตามนี้นะครับ ใส่ตามนี้เลยนะฮะ BIHOOD2020 หรือ 2020 นะฮะ แล้วก็ดูกันนะฮะ ได้เป็นอะไร แต่ดูก่อนนะครับ เราจะได้เป็นอะไรนะครับ โอ้ นี่ก็คือ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวที่ map ตัวเองเลยดีกว่านะครับ แป๊บหนึ่ง ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวที่ map ตัวเองแป๊บหนึ่ง อาจจะทำละเอียดไม่น้อยก็ไม่มาก อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย โอเค ดีครับ ไป จะมารีวิวในแมปนี้แล้วกันนะครับ มันโล่งดี โอเค มา โอเคนะครับ แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ ก็เป็นฮูดแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวผมมีข่าวว่านะครับ ว่าคนที่จะมาทำพิธีเนี่ยเขาจะแจก Robux ด้วยนะครับ แจก Robux เมื่อใกล้ๆเนี่ยแหละครับ20 กว่าๆเนาะเขาจะแจก Robux และ promo code ฟรีนะฮะ เป็นธนูนะคะ เดี๋ยวผมจะรีวิวทีหลังเนาะ เป็นธนูกับกระเป๋านะครับ เป็นลายสีม่วงๆ เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวแล้วกันนะฮะ อ๋อ ก็มาแจกโค้ดนะฮะ มาแจกโค้ด Roblox เฉยๆนะครับเนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้มันแจกโค้ด Roblox เล่นๆ มันไม่ได้มาแจกโค้ดเล่นๆหรอก โค้ดใหม่ล่าสุดครับ มาดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมติดตามคลิปต่อๆนั่นเองสำหรับคลิปนี้ bye จ้า and good night พิว ฝันดีนะครับ คืนนี้